นะครับเลี้ยงไอติมคอนวอยนะครับมื้อนี้นะครับ ตั้มศุภชัยนะครับพระเอกตั้มศุภชัยนะครับเลี้ยงไอติมคอนวอยครับมื้อนี้ นะครับ ผมกำลัง ไข่ขย่อยกันไปเอานะครับ ตั้มศุภชัยนะครับ วันนี้เลี้ยงไอติมพี่ๆคอนวอยนะครับ
กินไอติมแซ่บกินแบบไหน
นะครับ นี่ครับพ่อเล็กก็ได้แล้วนะครับ
ครับขอบคุณพระเอกตั้มศุภชัยครับ
ตั้ม ตับสุภชัย
เพิ่นเลี้ยงไอติมเมื่อนี่
เอามาสู่คนหรือยังเนาะ หมดหรือยังหมดหรือยังเอาวอนั่น มาเอาเร็วๆมาเอาคอนวอยนะมาเอาไอติมมาเอาไอติมเร็ว บ่มีเหล้าเด้ เอาเดี๋ยวไอติม มาเอา ใส่ละอีเตียมันไข่หามันเอ้ยอีเตียกินบ่ได้ มาเอาแล้วพอได้ถ่ายคลิป นี่เด้อ มาเอาแล้วครับนี่นับเด้อพ่อค้านับหน่อยเด้อ มานับขาดทุนไหน หมดหรือยัง แมวเอาแล้วปะแมว เอาแมวเอาแล้ว จะคนเอาไปครบเลยจะคน
10ครับ
10 คนเอาไปเลย10 คน มา ครับ นะครับตั้มศุภชัยเลี้ยงไอติมนะครับ วันนี้ เลี้ยงไอติมคอนวอย มันว่าเพลงงานเมื่อยนะครับมันตากแดดนะครับไปกิน ครับ
มามามาเดี๋ยวกูยกเดี๋ยวกูยก
ขอบคุณครับนะ
เอาอย่างนี้นะ
ครับ
ขอบคุณครับ
มื้อนี้มีโอกาสนะครับได้เลี้ยงคอนวอยเพิ่นนะครับ เลี้ยงไอติมคอนวอยเพิ่นนะครับเพิ่นก็ชื่นใจเพิ่นเฮ็ดงานเมื่อยๆนะครับ เพิ่นเฮ็ดงานเมื่อยๆ แมวช่วยไอติมมังดูแมว ช่วยไอติม ครับ
ขอบคุณมากครับ
มา
สำหรับเลี้ยงไอติมครับขอบคุณครับผม ให้ถือเลขเด้อเจริญเจริญนะครับ
เนี่ย คอนวอยนะครับผม เพิ่นกำลัง เพิ่นกินไอติมแล้ว นะครับเพิ่นก็สิ ลงมือทำงานนะครับ ฮะ
เล่าดีเลยกับแต่ว่า เขาเรียกเวที
นะครับคอนวอยที่รอที่สุดนะครับ นี่คนที่ลายขี้ลายที่สุดนะครับนี่ คู่กันเลยพอดีเลยสามคนขี้ลายคนลายหนึ่งสองสามโอ้ยคนสุดท้ายขี้ลายหลาย
แสดงมันดังมึงนะกูว่าแล้วมึงเว่าอย่างไรมันน่ะมึงไปตั้งเต้นขวางมัน กูว่ามึงรู้ป่ะเจ้ามึงขยับหนีมันแม่คันเมื่อวานมึงหนีแล้ว
ไอติมนะครับ
มาอีกแล้วคนหนึ่งมีหมูแล้วผมอ่ะ ผมมักทุเรียนเว้ยท่านว่า
เออ <laughs> นะ นะครับ คุณวอยเป็นเมื่อย กำลัง เศร้าพี่แห้งนะครับพวกก็จะเริ่มต้นใหม่นะครับต่อไปก็จะขึ้นจอ ครับได้ที่ขึ้นจอขึ้น
เพื่อน อยู่เพื่อนเชิญเนี่ย
นะครับเพื่อนกำลังเตรียมนะครับ
เอาพูดไปเลยเขาว่ามัน